สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการสูบบุหรี่กับอาการปวดหลัง ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่า หลายท่านคงทราบแล้วนะครับว่า การสูบบุหรี่เป็นเวลานานๆนั้น มันสามารถทำให้เกิดมะเร็ง ทำให้เกิดเป็นโรคปอดเรื้อรัง แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจและเส้นเลือดขึ้นได้ อาจมีหลายท่านไม่ทราบก็ได้ว่า การสูบบุหรี่นั้น มันสามารถทำให้ความเจ็บปวดที่ท่านมีเลวลงได้ เช่น อาการปวดหลัง ปวดท้อง หรือปวดข้อ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า การสูบบุหรี่ มันทำให้ความเจ็บปวด เลวลงจริงหรือ ท่านผู้ชมครับ มีผลของการศึกษารายงานออกมาว่า ภายในบุหรี่นั้นมันมี nicotine เมื่อเราสูบเข้าไปแล้ว เจ้าตัว nicotine นี้แหละครับ มันจะไปกระตุ้นร่างกายของเราให้หลั่งสารเคมีออกมาตัวหนึ่ง มีลักษณะคล้ายๆกับสาร Dopamine ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทภายในสมอง ทำให้คนเรารู้สึกดีพอใจมีความสุข นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนเราเสพติดการสูบบุหรี่ แต่ ความรู้สึกดังกล่าว มันเป็นความรู้สึกในระยะสั้นๆเท่านั้น ในระยะยาวแล้วมันไม่เป็นเช่นนั้น มันมีแต่จะก่อให้เกิดผลเสียกับสุขภาพของคนสูบบุหรี่ นั่นก็คือ มันทำให้การไหลเวียนของเลือด ที่นำออกซิเจนและอาหารไปยังกระดูกสันหลังลดลงนะครับ ผลที่ตามมาก็คือตัวกระดูกเองและหมอนกระดูก ไม่ได้รับออกซิเจนและอาหารในปริมาณที่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอนกระดูกซึ่งมีกระแสไหลเวียนไปเลี้ยงน้อยอยู่แล้ว จึงเป็นเหตุให้เกิดการเสื่อมสภาพของหมอนกระดูกและก็เกิดโรคกระดูกพรุนได้ด้วย ทั้งสองประการนี้เอง ได้นำไปสู่การเกิดอาการปวดหลังขึ้นมา นอกเหนือไปจากนั้นเขายังรายงานต่อไปอีกว่า การสูบบุหรี่ฉัน มันยังทำให้อาการปวดท้อง อาการปวดข้ออักเสบเลวลงได้อีกด้วย จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง คำแนะนำอย่างหนึ่งที่แพทย์ เขาจะมอบให้แก่คนไข้ก็คือ ให้งดการสูบบุหรี่เสีย ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ